เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีดีพาคุณผู้ชมไปปักหมุดที่แกลเลอรี่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ ที่มีจุดเด่นอยู่ที่การรวบรวมผลงานด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไว้อย่างน่าสนใจ ว่าแต่จะน่าสนใจขนาดไหนต้องไปปักหมุดให้ถึงที่แล้วล่ะค่ะ เจ้าของร้านสายฝนแกลเลอรี่กำลังเปิดแผ่นครั่ง หรือแผ่นเสียงยุคเก่า ผ่านเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณ เพื่อเปิดทำนองของเพลงสายฝน หนึ่งในบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ท่ามกลางบรรยากาศของคาเฟ่แห่งนี้ที่มีจุดเด่นอยู่ที่การเก็บรวบรวมบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีโดยเฉพาะแผ่นครั่งเพลงพระราชนิพนธ์ซึ่งถือว่าเป็นแผ่นแรกของประเทศไทยที่ผลิตออกมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ น่าจะมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ และนอกจากแผ่นครั่งแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีแผ่นเสียงเก่า เทปคาสเซ็ต แผ่นซีดี หนังสือพระราชนิพนธ์ รวมไปถึงโน้ตเพลงพระราชนิพนธ์ที่ถูกเก็บสะสมไว้มากที่สุดในประเทศไทย เราสังเกตบริเวณโดยรอบร้านมีการนำพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์ขณะปฏิบัติพระราชกรณียกิจในที่ต่างๆมาประดับไว้บนฝาผนัง ทั้งยังประดับร้านด้วยเครื่องดนตรีหลายชนิด ทั้งแซกโซโฟน กีตาร์ รวมไปถึงเปียโน นอกจากนี้ก็ยังมีกล้องถ่ายรูป วิทยุสื่อสารที่เป็นรุ่นเดียวกับที่พระองค์ท่าน ทรงใช้งานอยู่บ่อยๆนะคะ เราไปเจอคุณพสกวัฒน์รัตนดิลกณภูเก็ตนะคะท่านนี้เลย
ผลงานของพระองค์ท่านได้ทั้งหมดครับผม
อายุห้าสิบสาม
แล้วก็
ปีแล้วนะคะ เป็นเจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะว่าเดิมประกอบอาชีพเกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งไทยและต่างประเทศมานานเกือบ
จะต้อง มีองค์ประกอบ
สามสิบ ปีค่ะ คราวนี้เมื่อถึงจุดอิ่มตัวนะคะ ก็เลยตัดสินใจลาออกค่ะ ก่อนหันมาสานฝันในสิ่งที่ตัวเองรักที่ชอบสะสมบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเปิดเป็นสายฝนแกลเลอรี่คาเฟ่แห่งนี้ขึ้นมา คุณพสกวัฒน์บอกด้วยนะคะว่าตนจงรักภักดีต่อองค์เหนือหัวรัชกาลที่ เก้า อย่างหาที่สุดมิได้ จึงต้องการให้ทุกคนที่มาที่นี่ได้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับผลงานด้านดนตรีของพระองค์ท่าน รวมถึงมาผ่อนคลายด้วยเครื่องดื่มหลากหลายเมนู แล้วก็มีกาแฟรสชาติอร่อยกลมกล่อมด้วยนะคะ และส่วนที่มาของชื่อร้านสายฝนแกลเลอรี่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลงสายฝน บทเพลงพระราชนิพนธ์ เห็นแบบนี้แล้วใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ พิกัดร้านสายฝนแกลเลอรี่คาเฟ่นะคะ อยู่ในพื้นที่ตำบลน้ำซึม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ นอกจากจะเปิดเป็นแกลเลอรี่คาเฟ่แล้วที่นี่ก็ยังเปิดเป็นโฮมสเตย์สไตล์บ้านไม้ บรรยากาศริมทุ่งนาให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาเยือนได้เช่าพักอีกด้วยนะคะ
แนวเพลงพระราชนิพนธ์แล้วใช่ไหมฮะเกี่ยวกับเพลงของ
เห็นแบบนี้แล้วต้องไปปักหมุดให้ถึงที่นะคะ
ทุกแผ่นเปิดได้หมดนะ
ทุกแผ่นเปิด
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ